จะมาบอกวิธีการทำเกษตรหมุนเวียนนะคะ ในนี้เป็นเศษอาหารที่ครอบครัวจะกินแล้วนะ
คะ
เอามาให้ปลาต่อแล้วก็เอาปลาขึ้นมาทำอาหารใหม่ค่ะ วันนี้จอยกับพี่เบียร์ก็จะมาหว่านแหกันนะคะ
ค่ะ
โอ้โห เพิ่งสังเกตบูบี้ข้างหลังคือตัวใหญ่เวอร์เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะติดขึ้นมาหรือเปล่า พี่เบียร์บอกไม่ได้หว่านนานนะแหไม่ค่อยจะแตกดีเท่าไหร่แต่ก็ว่าไม่ได้มีติดขึ้นมาอยู่นะคะ
เฮ้ย
ตัวเล็กเนี่ยเราจะปล่อยกลับไปค่ะ ส่วนตัวใหญ่จอยก็จะมาทำกับข้าวทำเมนูอะไรดีเม้นมาบอกกันได้นะคะช่วงเย็นค่อยเอาไปทำกับข้าว
กัน คะ
ส่วนช่วงบ่ายจอยก็จะมาพ่นดินทุเรียนเรียนไม่จบของแท้นะคะทุกหลังเก็บผลผลิตฟื้นต้นอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ กัน คน ก็จะมากระตุ้นรากให้น้องหน่อยค่ะ จะใช้เป็นรูทเมด
จากบริษัทอายิโนโมโตะ FD Green ตัวนี้เลยรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยรากเดินดีมาก
ค่ะ
คือจะเห็นว่าทรงพุ่มเนี่ยจะใหญ่ขึ้นแบบได้ชัดเลยค่ะ
คือ
ก็เลยใช้มาตลอดเลยนะคะใช้ในอัตรา
จะใช้
1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะคะตัวรูทเมดเนี่ยเขาจะช่วยในการสร้างรากใหม่ฟื้นฟูรากเก่าให้แข็งแรงขึ้น
คะ ฟื้น ช่วยกระตุ้นไซโตไคนินและออกซิน
ฉะนั้นถ้าใครเพิ่งปลูกใหม่ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะจะได้แข็งแรงแล้วก็โตเร็วค่ะ
คือ
เราสามารถพ่นชุ่มๆใส่รากได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้นไหนที่รู้สึกว่ามันโทรมๆหน่อยเนี่ยจอยก็จะเน้น
คะ